ด็อกเตอร์อัจฉริยะผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์ควอนตัมกินมาม่าทุกวัน เขากำลังหงุดหงิดกับงานวิจัยเรื่องมิติที่ ห้า ที่ไม่คืบหน้า วันหนึ่งขณะแกะซองมาม่ารสหมูสับยี่ห้อโปรด เขาเพิ่งสังเกตว่า การจัดเรียงของผงเครื่องปรุงและน้ำมันพริกในซองนั้นดูเหมือนสมการทางฟิสิกส์ชั้นสูง ด้วยความบ้าคลั่งทางวิทยาศาสตร์เขาหยุดทุกอย่างแล้วเริ่มวิเคราะห์อัตราส่วนทองคำ เขาหาอัตราส่วนระหว่างความเค็มของผงปรุงรสกับความมันของน้ำมันพริก เมื่อเขาผสมมันด้วยสัดส่วนที่แม่นยำทางคณิตศาสตร์ ในชามเซรามิกที่อุ่นด้วยคลื่นไมโครเวฟพลังงานสูง ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นประตูมิติที่ส่องแสงสีม่วงเรืองรอง ทันทีที่ด็อกเตอร์อัจฉริยะซดน้ำซุปแรกเข้าไป เขาไม่เพียงแต่รู้สึกถึงรสชาติที่อร่อยจนลืมหายใจ แต่สมองของเขาก็เปิดรับข้อมูลมหาศาล เขาเริ่มเขียนสมการที่ถูกต้องของมิติที่ ห้า บนกำแพงห้องแลบด้วยความเร็วแสง แต่จู่ๆก็มีเสียงทุ้มลึกดังมาจากในชามมาม่า อัจฉริยะ นายใช้รสหมูสับ นายรู้ไหมว่ามิติที่ ห้า จะเสถียรก็ต่อเมื่อใช้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นเท่านั้น เมื่อได้ยินดังนั้นด็อกเตอร์อัจฉริยะก็กรีดลั่น เขาสติแตกเพราะความพยายามทั้งหมดนั้นพังลงเพียงเพราะเลือกรสชาติผิด ในฉากสุดท้ายเขาถูกพบในสภาพใส่ชุดกราวนั่งยองๆ จ้องมองชามาม่าเปล่าอย่างจริงจังพร้อมพึมพำกับตัวเองว่า เราต้องใช้รสต้มยำกุ้ง น้ำข้น เท่านั้น และนั่นคือเหตุผลที่เขาทิ้งฟิสิกส์ควอนตัม แล้วผันตัวไปเป็นนักชิมมืออาชีพ ที่ตามล่าหามาม่ารสชาติที่สมบูรณ์แบบเพื่อเปิดมิติที่ ห้า อีกครั้ง